สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card หัวข้อพิเศษ คือวันนี้เนี่ย วันที่เปิ้ลทำคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์ห้าค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้จักเนาะ วันเสาร์ห้าเป็นวันที่แบบเอาไว้ทำพิธีพุทธาภิเษกต่างๆ เป็นวันที่เขาเรียกนะพลังดี แล้วก็เหมาะกับการไหว้ครูต่างๆนานาอะไรอย่างงี้เนาะ เปิ้ลก็เลยอยากจะใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะ ญาณโลกนะมาเปิดให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำบ้างอ่ะเรามาดูคลิปอะไรแบบนี้กันบ้างเนาะสำหรับใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีครูบาอาจารย์นะเลือกจากเลขสามเลขนะหนึ่ง สอง สามนะเลือกเลขที่คุณถูกใจหรือรู้สึกว่าแบบเอออยากเลือกเลขนี้อะไรเงี้ยแล้วมาดูกันค่ะว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณก็แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะเนี่ยสำหรับญาณโลกค่ะเตรียมตัวพร้อมเลขหนึ่งนะไพ่อยากบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากบอกคุณว่า อำนาจบารมีค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมากขึ้นก็ได้นะคะต่อมาอะไรอีก ทำมาค้าขึ้นเฮ้ยดีมากเลยอะแล้วก็ ห้ามเข้าใกล้อ่ะอันนี้เป็นไพ่สีแดงหมดเลยนะแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีอำนาจบารมีแล้วก็ทำมาค้าขึ้นอย่าไปข้องเกี่ยวกับอะไรที่ไม่ดีหรือว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังการที่ไปอยู่ใกล้ใครหรือว่ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ดูดีๆมีความระมัดระวังก็แล้วกันเนาะไอ้คำว่าห้ามเข้าใกล้เนี่ยมันคิดว่ามันอาจจะมีคนที่อาจจะไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อคิดว่าคุณก็น่าจะรู้ก็อย่าไปอยู่ใกล้มากแต่ว่าให้คุณโฟกัสในเรื่องการทำมาหากินค่ะเพราะว่าคุณก็จะเหมือนแบบมีชื่อเสียงแล้วก็มีเงินมีทองมากขึ้นเนาะซึ่งก็ดีนะคะต่อมาคนที่เลือกเลขสองค่ะมาดูการเลขสองอ่าครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่า อโหสิกรรมค่ะตอนนี้ถ้าเกิดคุณมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ใจอะไรเงี้ยเปิ้ลก็แนะนำให้คุณเหมือนแบบโอเคอภัยทานอโหสิกรรมแล้วเดินหน้าต่อเนาะตัดกรรมตัดอะไรอย่างเงี้ยกันไปแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะไม่มีสมาธิอ่ะช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกแหละแล้วเราไม่ค่อยสบายใจก็แนะนำให้นั่งสมาธิเนาะแล้วก็อย่าขับรถเวลาขับรถให้ระมัดระวังอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกถ้าคุณเป็นคนขับรถเองระมัดระวังว่าเฮ้ยนอนพักผ่อนเพียงพอไหมระวังหลับในระวังเหมือนแบบไม่มีสมาธิเหม่อลอยหรือว่าเล่นมือถืออย่างนี้ก็ได้ก็ระวังเรื่องการขับรถด้วยนะให้มีสตินะแล้วก็อโหสิกรรมบางทีเราไม่มีสมาธินอกจากเรื่องขับรถมันอาจจะหมายถึงว่าคุณฟุ้งซ่านก็ได้นะแล้วก็ทางที่ดีโอเคคุณให้เดินไปในทิศทางที่ดีตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วถ้าคุณอโหสิกรรมให้กับสิ่งที่ไม่ดีได้แล้วคุณก็เดินหน้าต่อคุณจะมีความสุขนะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการขับรถนะมีสติด้วยนะคะต่อมากองที่สามค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่า ผู้อยู่เบื้องหลังอะตอนนี้ถ้าเกิดใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับแบบเบื้องหลังเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยก็อาจจะดีแล้วก็ไปปิดทองหลังพระแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเวลาไปปิดทองเสาหลักเมืองอันนี้ไปทำบุญเสาหลักเมืองก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปนะปิดทองเสาหลักเมืองแล้วมันเป็นอะไรเกี่ยวกับการไหว้หมดเลยเนาะอาจจะเพิ่งไปทำบุญมาก็ได้หรือเพิ่งไหว้เจ้ามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ทำสิ่งที่ไพ่จะบอกก็คือโอเคให้คุณไปไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ไปที่นั่นเนาะก็ไหว้แล้วก็เพื่อทำให้ชีวิตเหมือนมีความมั่นคงมากขึ้นถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่มั่นคงมีอุปสรรคอะไรเงี้ยถ้าคุณไปศาลหลักเมืองคุณก็จะมีชีวิตที่ง่ายๆสบายมากๆเอ่อสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีกินมีใช้อะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยปิดทองหลังพระก็แปลว่าเอาทองไปปิดเนาะเราก็อาจจะเหมือนไปไหว้ตามวัดแล้วก็ปิดทองสักนิดนึงเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก็จะดีเหมือนกันนะคะอันนี้คือทั้งหมดของคลิป pick a card ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะแนะนำและอยากจะบอกนะคะใครอยากมี อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย